ปล่อยกู
มึงปล่อย
เออ กูแสบ เออ
มึง รู้ซะบ้าง
มึงทำอะไรกู
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค jungle two นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์ผมอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนั้นผมไปหาท่านอาจารย์ผม ก็ไม่เจอท่านอาจารย์ผมนะครับ ก็ช่วงนี้ท่านอาจารย์ผมก็น่าจะติดช่วยคนช่วยหลายอย่างอยู่นะทุกคน ก็เพราะว่าแกเป็นอาจารย์ด้วยนะแกก็มีลูกศิษย์นะ ก็ลูกศิษย์แกก็อาจจะ เกิดเรื่องนะก็อาจจะให้แกช่วยนะทุกคนก็ผมก็เลยไม่ค่อยได้เจอแกนะแต่วันเนี้ยผมก็จะไปหาแกเหมือนเดิมนะ ก็ผมคาดว่าแกน่าจะรอผมอยู่นะครับทุกคน ก็วันนั้นผมไป ยังไม่ถึงท่านไปไม่ถึงท่านอาจารย์ผมเลยนะทุกคน ก็ไปเจอกับ ไอ้ผานะ ไอ้ผาเนี่ยมันกำลัง แบบใส่ดวงวิญญาณให้กับร่างใหม่นะก็คือ ดวงวิญญาณของไอ้ยักษ์เพื่อนมันนะทุกคนเพื่อนสนิทของไอ้ผาเลยนะ แต่ผมเนี่ย ได้ไป ทำลายพิธีมันนะ ก็ผมเจอปุ๊บผมก็ รีบแบบหาก้อนหินเลยนะทุกคนแล้วก็กิ่งไม้ครับผมก็ได้เฟี้ยงไปนะก็ผมก็ทำลายพิธีมันนะ มันก็ แต่ว่ามันทำเสร็จนะทุกคน คือแบบผมก็ไม่รู้นะว่าพิธีของมันเนี่ยมันจะไวขนาดนั้นนะ มันแบบทำเสร็จไวมากเลยนะทุกคน แต่ว่าผมก็ได้ สู้ไปสู้กับไอ้ยักษ์พักหนึ่งนะทุกคน ก็เหมือนมันยัง ไม่อันนี้พอนะทุกคน ยังไม่แก่งพอนะเพราะว่าร่างมันเพิ่งได้มา วันนั้นมันก็เพิ่งได้เป็นวันวันแรกนะก็ร่างมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะทุกคน ก็ไม่รู้นะวันนี้ผมจะเจอกับ พวกไอ้ยักษ์ไอ้ผาหรือเปล่านะทุกคน ก็ผ่านมาสองวันสามวันแล้ว ผมว่ามันก็น่าจะ แก่งขึ้นนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ไปรอดูนะวันนี้ผมจะเจออะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ต่อแล้วครับครับทุกคน ตอนนี้ผมเดินก็มาได้ พักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน ก็ใกล้จะถึงที่ท่านอาจารย์เนี่ยอยู่แล้วนะ แต่ก็ต้องเดินอีกพักหนึ่งเหมือนกันนะทุกคน ก็ผมเนี่ย อยากจะไป หาท่านอาจารย์แล้วก็รีบฝึกวิชามากเลยนะทุกคนแต่ว่า ไปไม่ถึงสักทีนะครับก็ ต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่างเลยนะทุกคน ก็อันตรายมากเลยนะ แต่ว่าผมก็ ต้องไปนะ ก็ เหมือนทดสอบจิตใจเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยกล้าพอหรือเปล่านะ ก็ วันนี้ก็เพิ่งว่างนะครับทุกคน ก็เพิ่งได้ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ ก็เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมไม่ว่างนะ ผมทำงานนะทุกคน ก็ มีร่องรอย ใครไม่รู้นะทุกคน แต่เหมือนจะ เมื่อวัน ก่อนหรือว่าสองวันก่อนนะทุกคน แต่ไม่นานนะ ผมก็คิดว่าตรงนี้จะไม่มีคนเดินเลยนะทุกคน เหมือนมีเสียงคุยกันเลยนะทุกคน มันมากับลมนะ ผมว่าผมจะคิดเองมันก็ไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่า ผมอะ ตั้งแต่มาตรงเนี้ยผมอะได้ยินหลายครั้งแล้วนะครับทุกคน ก็มันจะชอบมีเสียงคุยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่มึงไหม เมื่อวาน
ใครวะ
มึงมาทำเพื่อนกู
ไม่ใช่กู
กูจำมึงได้มึงมากันสองคน
ไม่ใช่กู
กูให้มึงพูดไหม
ไม่ใช่ผมครับ
กูให้มึงพูดอีกทีนึง
ไม่มึงเป็นใครเนี่ย
มึงจะรู้ไปทำไม
เฮ้ย
กูรู้แค่ว่ามึงมาทำเพื่อนกูมีอะไรต้องคุยกับมึงอีกมึงมาทำเพื่อนกูเนี่ย
เฮ้ย ผมจะตั้งหลักก่อนนะทุกคน
มึงจะบอกมาดีๆไหม เพื่อนมึงหายไปไหน กูจำมึงได้
มึงจำผิดคนละบอกไว้ก่อน
มึงเข้ามาเลยมึงพูดมึงเข้ามาเลยมึงมามึงมา
มึงคือใครวะ
มึงไม่ต้องรู้ กูไม่ใช่คนแบบพวกมึงแน่นอน
เอามึงไม่ใช่คนนะมึงคือมึงคืออะไร
มึงเข้ามามึงจะได้รู้ว่ากูคือใคร
ไม่ กูเข้าไปแน่ ถ้ามึงเข้ามาหากูอะ
กูบอกให้มึงเข้ามา เพื่อนมึงหายไปไหน
กูไม่รู้มึงจำผิดคนเปล่า
กูจำมึงได้เนี่ยมึงเนี่ยทรงแบบมึงเลยแล้วก็อีกเพื่อนมึงคนหนึ่ง
ว่าพี่จำผิดคนแล้ว แล้วพี่คือใครเนี่ย
กูพูดหลายรอบแล้วนะว่ากูจำมึงได้ มึงจำยังไง
บอกว่า
กูจำเพื่อนมึงได้ด้วยนะว่าเป็นยังไงอ่ะ
ผมว่านะพี่จำผิด
มึงจะอ้างอะไรอีกมึงพูดมา
พี่จำผิด
มึงมึงเข้ามานี่ดิมึงเข้ามา
เฮ้ย พี่มาเข้ามาใกล้ผมฟันเลย มึงเข้ามาดิ
หัวแบบมึง รูปร่างแบบมึง กูจำมึงได้ แล้วก็เพื่อนมึงด้วยกูก็จำได้
มึงคือลูกน้องของใครวะ
กูพูดไปแล้ว มึงก็คงจะรู้ดีแน่นอน
ลูกน้องไอ้ผ้าหรือว่าลูกน้องของใครเนี่ยไอ้คงป่ะเนี่ย
เมื่อวานทำอะไรเพื่อนกู กูเพื่อนมันเอง มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึง
น่าจะเป็นลูกน้องของไอ้คงนะทุกคน
กูขอกูขอทีเดียวแหละ
เพราะท่านอาจารย์ผมอยากจะจับมันอยู่นะ ก็ผมจะไม่เข้าไปนะทุกคน
มึงแค่อะไรของมึงเข้ามา
ผมจะรอมันเข้ามาผม
มึงต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรมึงเนี่ยมึงทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะ
เฮ้ยทุกคนมีดผมหาย
โอ้
ไม่เป็นไร
โอ้ โอ้ โอ้
เอ้ย
โอ้กูจำมึงได้
เอ้ย
อ้า อ้า อ้า
แล้วอย่ามาเล่นกับกู
อ้า อ้าอ้า ปล่อยกู
หมดไป
เออ กูแสบ เออ
มึง รู้ซะบ้าง
เออ มึงทำอะไรกู กูจะให้ลูกพี่กูมาจัดการมึง แต่มึงคงจะสู้ลูกพี่กูไม่ได้ เฮ้ย เออ เอออ้าว เฮ้ยมึงทำอะไรกู เออ เออ เออมึงสู้ลูกพี่กูไม่ได้แน่นอน
โอ้ ทุกคน กว่าจะกดมันลงไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ไอ้นี้มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ตายนะทุกคนผมก็ไม่ได้ทำอะไรมัน ขนาดนั้นนะ <coughs> ตอนเนี้ยผมได้ใส่ สร้อยของอาจารย์ผมเนี่ย ลูกประคับลูก ลูกมะค่าของอาจารย์ผมเนี่ยไว้ในคอมันนะทุกคน ก็สภาพมันเนี่ย ตอนนี้นิ่งไปแล้วนะ แต่ว่า มันยังไม่ตายนะทุกคน หรือว่ามันอาจจะตายไปแล้วนะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคือตัวอะไรนะทุกคน มันไม่บอกผมนะ เฮ้ย เหมือนผมได้ยิน เสียงคนเลยนะ หรือว่าพวกมันจะมานะทุกคน
เออ
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างวะ
เฮ้ยเสียงนี้
อืม
เอ้า ท่านอาจารย์
ข้าเอง
โอ้โห
เก่งดีนี่หว่าลูกศิษย์กูนี่
ผมก็กำลังจะเดินทางไปหาท่านเลยเนี่ย ท่าน
กูก็ดูมึงมาได้สักพักแล้ว กูก็อยากจะลองวิชามึงดู ว่ามึง จะทำอะไรมันได้ไหม
ท่านพอจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันคือใครอ่ะท่าน
ไอ้พวกนี้ มันเป็นพวกของไอ้ผีไอ้คง
โอ้ย
สงสัยว่า มันไปหาชาวบ้านมาเป็นพวกมันอีกแล้ว เพราะเมื่อวาน ลูกศิษย์อาจารย์อีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าคิง
อ๋อ
น้องชายเขาไปฆ่ามาตัวหนึ่ง
อ๋อ
อืม เอ็งทำดีมากไอ้ลูกศิษย์
ขอ ครับท่าน
อืม
ผมก็เกือบ เกือบไม่ไหวแล้วนะท่านถ้า ผมไม่มีลูกมะค่าของท่านน่ะ
อืมข้าก็ดูเอ็งอยู่ห่างๆนี่แหละ ถ้าเอ็งสู้มันไม่ได้ข้าก็จะมาช่วย
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ข้าเห็น มันจะเสียเปรียบเอ็ง ที่มีของดีมันเลยสู้เอ็งไม่ได้ ข้าก็เลยไม่เข้ามาช่วย
อ๋อครับท่าน แล้วท่านเป็นไงบ้างครับ
อืมสบายดี แล้วไอ้ตัวนี้ เอ็งจะให้อาจารย์ข้าเลยไหม หรือว่าจะให้ข้าเก็บไว้ ไว้ตามล่า ผีของไอ้คงไอ้ตัวนั้น
ผมว่าท่าน สะกดดวงวิญญาณมันไว้ดีกว่าไหมท่าน
อืมข้าว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเราเค้นข้อมูลมันดีกว่าท่าน
เพราะมีผีไอ้คงเหลืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่รู้ที่อยู่มัน มันคงเอาชาวบ้านไปเป็นพวกมันแน่
ใช่
ๆอืม
ไอ้พวกเนี้ยมัน โอ้โหอันตรายจัดเลยท่าน เดี๋ยว
เราเองเป็นไรไหม
ผมไม่ค่อยเป็นไรครับท่าน
อืม
แล้วช่วงนี้นี่ท่าน มีธุระเยอะเลยใช่ไหม
อืม ก็ต้องคอยดูเด็กด้วย
อ๋อครับ
ดูไอ้เจ้าโก้มัน เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ ข้าจะสะกดมันเอง อืม เราเอง จะกลับหรือยังหรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมนั่งดูท่านทำวิธีก่อนดีกว่า
อืมได้ ก็ดูห่างๆข้าละกัน
ครับ
ข้าจะสะกดวิญญาณมันเอง
อยู่ห่างๆท่านอาจารย์นะทุกคน เพราะว่า
เป็นไงล่ะ เลี้ยงพวกมึง เสียท่าเลย เฮ้ย เดี๋ยว ข้าทนไม่ได้ ข้าก็จะฆ่ามันเอง
โอเคครับท่าน
ข้าจะเก็บไว้
ท่านอาจารย์เคลียร์เลยครับ
อืม เนี่ยเอาละ เดี๋ยวข้าทำพิธีแป๊บหนึ่ง
ครับท่าน ตอนนี้นะทุกคน ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยกำลังสะกดวิญญาณมันนะ เฮ้ย
จงเป็นทาสของกู จงเป็นทาสของกู อืม เดี๋ยวสร้อยของเอง เดี๋ยวข้าเอาไปให้ทีหลัง
โอเคครับท่าน
อืม มีดอาคมของเองพกติดตัวไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวข้า จะเอามันไป ฝังไว้ก่อนในที่ของข้า
โอเคครับท่าน
แล้วเองก็กลับบ้าน
ครับ
เดินทางปลอดภัยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวผมมาหาท่านพรุ่งนี้นะ
ได้ได้
โอเคครับท่าน ผมก็จะมาฝึกวิชาให้เสร็จด้วยครับ
อืม
ครับท่าน ท่านอาจารย์ก็ได้เอาร่างมันไปแล้วนะครับทุกคน ท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ก็ท่านบอกมาว่าอีตัวที่สู้กับผมเมื่อกี้นะทุกคนก็คือลูกน้องของไออาจารย์คงนะ ก็เกือบจะสู้ไม่ได้แล้วนะทุกคน ก็มันก็เก่งเอาเรื่องอยู่เลยเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ท่านอาจารย์มูเซอร์ผมเนี่ยบอกว่าเขาก็รอดูผมตั้งนานแล้วนะ ก็เขาเหมือนเขาจะเจอผมมาตั้งนานแล้วนะทุกคน ก็แกรอดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะสู้กับลูกน้องไอ้คงเนี่ยไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวเนี่ยแกก็จะออกมาช่วยผมนะว่าแกแต่ว่าผมก็พอสู้ได้นะทุกคน ก็ท่านก็ได้นำร่างมาแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปหาท่านนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเค้นถามไอ้ลูกน้องของไอ้คงนะก็ผมก็จะไปฝึกวิชาด้วยนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เพราะท่านอาจารย์เนี่ยก็บอกให้ผมรีบกลับบ้านนะ มันอันตรายนะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ครับทุกคนสวัสดีครับ